ไม่ใช่เราเดินเข้าไปแล้วก็เดินเข้าไปในวัดเลยอะ
โอ้เธอ หวานเสียว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pic2Pixx On The Ground ค่ะ เย้ แน่นอนค่ะ วันนี้รายการ Pic2Pixx On The Ground ของเราเนี่ย อยู่กันที่นอกสถานที่ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราอยู่กันที่ไหน ใช่แล้วค่ะ ด้านหลังของนิกเองเราอยู่กันที่เมืองจำลองหรือว่ามินิสยามนั่นเองค่ะ ยังไงคะ วันนี้เราอยู่กันถึงที่จังหวัดชลบุรีเลย แต่นุ้งนิกจะไม่ใช่คนเดียวที่ พาทุกคนมาทำความรู้จักกับที่นี่ เพราะเรามีแขกรับเชิญถึง2วงนั่นเองว้าว HatoBito เย้
เย้
โอ้โห แข่งขันมาก แข่งขันมาก โอเคไอมิสคิทเทนว้าว
3 4 สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ ฮาโตบิโตะค่ะ
HatoBito ค่ะ Airi ค่ะ
Smild ค่ะ
Punnhyaz ค่ะ เย้อ่ะงั้นเรามาด้านนี้กันดีกว่ากันค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา Siamese Kittenz ค่ะ
Kitkat ค่ะ
Sayo ค่ะ
Cake ค่ะ
งั้นเรามาทำความรู้จักทีละวงกันดีกว่า โอเค วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ เราเปิดตัววงกันได้ ใช้เวลานานไหม
<laughs> ก็ตอนนี้นะคะ วงพวกเราก็เดินทางมากำลังจะเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังมีเพลงใหม่อยู่ค่ะ
ว้าว
ใช่ค่ะ ค่ะ ชื่อเพลงใหม่ของพวกเรานะคะ ชื่อเพลงว่า Our Season ค่ะ เป็นซิงเกิลลำดับที่ 7 ของวง HatoBito ค่ะ เพิ่งปล่อยออกมาเลย ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วย อ่ะด้านนี้บ้างค่ะ
เ
ก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วที่เราเปิดตัวมา
ปีที่เท่าไหร่ประมาณปีที่2
ใช่
ปีที่2นะคะ ทั้งสองวงเตรียมตัวกันบ้างหรือเปล่าคะรู้ไหมคะวันนี้นิกจะพามาทำอะไร
มีไป search มานะ
ใช่เรา search เน็ตมาว่า
อุ้ย
เมืองจำลองอยู่ที่ไหน
แล้วก็ได้คำตอบว่า
อยู่ชลบุรีค่ะ
เป็นคำตอบที่ดีนะคะ
ใช่
ไม่ตอนแรกกะมาชลบุรีเนี่ยกะมาตากฝนเลยเพราะได้เป็นไข้ที่ชนจะได้เป็นคนที่
นี่แหละคือสิ่งที่เขาเตรียมมาในวันนี้ค่ะ
เขานั่งรถตู้มา2 ชั่วโมงเขาเตรียมมาอย่าง
มันหมดแล้วค่ะ
ฝั่งนี้ล่ะเรามีสักบทก่อนไหม
ตัวเราที่มาชลบุรีมาที่นี่มาทำไมก็ไม่รู้
โอเคถือว่าเราได้สาระกันไปพอสมควรแล้วเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยนุ้งนิกจะได้พาทั้งสองวงเนี่ยมาร่วมกิจกรรมเพื่อตามหา coin ของ Pic2Pixx นั่นเองค่ะโอ้ยซึ่งแต่ละ coin เนี่ยจะซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ แต่ว่าในแต่ละจุดต่างๆ ที่เราจะให้ทุกคนไปตามหาเนี่ย เราจะไม่บอกนะว่าเอ้ยที่นี่คือที่ไหนที่นั่นคือที่นู่นหรือที่นี่ แต่เราจะมีคำใบ้ให้ทุกคนเนี่ยได้ทายกันว่าอุ๊ยแกะตรงนี้ออกมาปุ๊บมันคือที่ไหนกันนะแต่ว่ากติกาจะเป็นยังไงนั้น ไปฟังกติกากันเลยค่ะ
ไป
กติกาให้ทั้งสองทีม แยกย้ายกันตามหาเหรียญ Pic2Pixx Coin จากทางรายการ เหรียญจะถูกซ่อนไว้ตามสถานที่ต่างๆ ภายในมินิสยาม ทีมงานจะมีโจทย์ให้เพื่อบอกใบ้ ให้ไปยังจุดต่างๆ ที่ซ่อนเหรียญ แต่จะต้องแก้โจทย์ให้ได้ ภายในเวลาที่กำหนด และเหรียญแต่ละสีมีคะแนนที่ต่างกันดังนี้ 1. เหรียญสีขาว 3 คะแนน 2. เหรียญสีส้ม 5 คะแนน 3. เหรียญสีแดงหรือเขียว 1 คะแนน
พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
เปิดได้เลยใช่ไหมคะ
ไปได้เลยไปได้เลยไปได้เลย
เราเจอที่แรก
มหาวิหารอบูจิมเบล
เราไม่คุยกับกล้องด้วยซ้ำ
ฮัลโหลเอา
มา
รูปปั้นพระเยซู
บอกด้วยสิ
สฟิงค์เป็นบริเวณจุดซ่อนที่คนคอค่ะ
จะบอกว่าเราอะรู้คำตอบทั้งหมดเพราะว่า เราเป็นคนทำคำตอบขึ้น ซึ่งไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้เราได้หน้าเปียกไปแล้ว เพราะว่าเรา
เป็นคนวาง
เป็นคนสถานที่นั่นเองและทุกคนจะได้เห็นกันว่าอยู่ตรงไหน ซึ่งตอนนี้เราไปนั่งพักกันดีกว่า
หรือเราแอบเฉลยไหม
แอบเฉลย
แอบเฉลยไหมแบบตอนนี้ก็ได้ใกล้ๆมีอะไรมั้ย
ตรงนี้แล้วกัน
เอาใกล้ๆ
ของเราสิ
ข้างหลังของเราอ่ะ
เขากำลังหาจุดที่เราบอกว่า เหรียญมันอยู่ตรงจุดที่ มีฟาโรห์หัวขาด ซึ่ง หัวขาดเยอะมาก
นี่อันนี้คือใบแล้ว
ขอให้โชคดีนะจ๊ะ อุ้ยตอนนี้
ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่า
เนี่ยคน
หนูเจอ1 บาทอะใช่ไหม เหรียญ1 บาทนี่ใช่ไหม บาทไทย
อันนี้คือพระไม่โกรธและยกโทษให้คือพระเยซู
หรือว่าเรามาผิดที่วะ
อยู่ตรงไหน
ฮะ
ไป Sayo กระโดดลงพุ่มไม้
โอ้นี่เขาไม่มีคอ นี่มันไม่มีคอ นี่ไง ว้าย ไม่ได้ซีเรียสค่ะ
ไปค่ะ
ฝนผ่านไปสักที ก็เป็นรุ้งที่ทอดยาวพร้อมเป็นเธอคอยต้อนรับฉันอีกครั้ง
โมไออยู่ข้อ 27 27 อยู่ตรงนี้ เราอยู่สฟิงค์อะสฟิงค์อยู่ไหนอะ
เราจะเดินกันด้วยความรวดเร็ว
ดูก็รู้ว่าเราชนะแหละ
ใช่เราได้มา1 เหรียญด้วย
นี่ปะ
โมอายค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าโมเขิน
ทำไมถึงโมเขินล่ะ
เพราะโมอาย
ใช่อันนี้เหรอ
โมอายนี่แหละ
อายุ
ได้สีเขียวอีกแล้ว
อ๋อ อันนี้มันง่ายไง
อ๋อ
งั้นไปนี่ปะ ไอวัด
เนี่ยเหรอ
เจดีที่ใหญ่ที่สุด อ๋อ38 ก่อนปะ
ไปเจดีก่อนก็ได้
ไม่แต่เจดีคืออยู่ตรงนู้นเลย
38 อยู่ไหน นี่
38อ๋อนั้นไปเจดีก่อนก็ได้
เออ
เฮ้ยแต่ว่าเราอยู่โซนนี้ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเออเจดีมันอยู่อันนี้
งั้นเราไปโซนนี้ก่อน
อันนี้
38 อยู่ไหนคะพี่พาหนูไป
พี่ช่วยไอ้นี่
เดี๋ยวหนูหาวัด
อะไรนะอะไรนะอะไรนะคะ
ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
38
จุดที่มีหัวใจไม่มีในประวัติศาสตร์
ห้วยลำตะคองอะไรนะ
เฮ้ยพี่เห็นแล้วจุดที่มีหัวใจอ่ะพี่เห็น
งั้นเราไปก่อนปะ
พี่เห็นหัวใจ แป๊บนึงนะ
อาจารย์โนไว้อะเหรอ
หัวใจ ไปดิ
ใช่เหรอ
ก็เนี่ยจุดที่มีหัวใจไม่มีในประวัติศาสตร์
ได้
อุ้ยก็คือพระอะไรคะ
พระเยซู
แล้วเจอเหรียญหรือเปล่า
ไม่เจอ แล้วก็จะไปหาต่อนะคะ เราจะข้ามเขาไปนี้ไปก่อน พี่นิกถามว่าพระเยซูอยู่ตรงไหน
Sayo เราไปหาพระเยซูผิดที่หรือเปล่า
เรารู้สึกว่าแถวนี้มันจะต้องมีสักอัน
เราไม่ไปดูทศกัณฐ์ก่อนใช่ไหมอ่ะ
ได้
ทศกัณฐ์อยู่ไหนทศกัณฐ์อยู่ตรงนู้นที่เราถ่ายรายการด้วยกันเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ได้ไป
ไปวิ่งไหม1 2 3
ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ รู้เลยไม่ตั้งใจเรียนประวัติศาสตร์
เดี๋ยวเรายืนดูอยู่ตรงนี้ดีกว่าว่าจะเจอไหมเพราะว่าตอนนี้น้องมาถูกทางละ
ไออาทีนาเมดูซาโพไซดอน
เอานี่ไม่ใช่เหรอ
อาทีนาเมดูซาโพไซดอนคือตรงนี้
เวลาจะพันลอยไปเท่าไร ยังไงเธอก็เฝ้า
เฮ้ยพี่ขอดูใบอันนี้หน่อยดิสมายพี่คุ้นๆว่าพี่เห็นอะไร
โอ้ยใช่ใช่มีหัวใจถือดัมเบล
ใช่ไหม
นี่ไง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 หนูอยากไปค้นหาเจอบ้าง
อ่ะพี่ให้
แต่ว่าหนู
พี่เจอแล้ว
เดี๋ยวไปหาตรงนู้นนะ
เราได้อันที่3มาแล้วนะคะ
เฮ้ย
นู่นไงตรงนู้นน่าจะอยู่แถวนู้นปะ
เสร็จแล้วเราวิ่งวนกลับไปดูตรงนู้นหน่อยอีกรอบนึงไหมอะ
ไปในนี่นี่รอนี่รอนี่ อันนี้ภูเขาทอง
ไม่ใช่
เฮ้ยภูเขาทองทุกคนกินซีอิ๊วไหมนู่นปะใช่ตรงนู้นปะไหนไม่นู่นนู่นนู่นหนูอยากรู้แค่ว่าเหรียญมันหน้าตาเป็นยังไง
แต่เราก็เข้าไปไม่ได้อยู่
นั่นน่ะทักสักอันน่ะสามวันนี้ต้องมีสักอันน่ะต้องมีสักอันน่ะ
วัดอะไรนะวัดพระธาตุดอยกองมู38นี่ไง
มีเหรียญสีขาวสีส้ม
นี่ไงวัดพระแก้ววัดพระแก้วอยู่นี่
ดูเลยดูเลยดูเลยแล้วพี่ต้องไปไหนเนี่ย
มันมีคำ
เราพี่ต้องไปไหน
มันมีคำที่เป็นวัดพระแก้วอยู่อ่ะพี่เคนขาเจอไหมหรือเขาแกล้งเราสงสัยเล็กๆขนาดเท่าเหรียญเลย
โอ้ยจิ้มนิ้ว
ไหนอ้าเย้ เย้หนึ่งเหรียญแล้วนะคะทุกคน
อันนี้น่าจะแถวนี้
น้องอีกทีมน่าจะเอาไปหมดแล้ว
ใช่
วัวร้านไม่มีไม้โทไม้โทเป็นไง
นู่นจะไปพระอภัยมณีอ่ะไม่ใช่พระอภัยมณี
ไปพระอภัยมณี
จะไปปีปีค่ะช้างรอบวัดช้างรอบแป๊บนึงแป๊บแป๊บช้างล้อมวัดช้างล้อมหรือว่าที่เขาหมายถึงมีสัตว์กี่ตัวนะ
เกิน39ป่ะใช่ไหมโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใช่ไหม maybe อาจจะใช่นะ
1 2 3 4 5 6
ไม่มันมีอันนี้กับอันนู้นอ่ะ
12 13 4
อันนี้กับอันนู้นมันคือที่เดียวกันไหมอ่ะ
18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
ถ่ายรูป
โดย
ทำท่า
คำว่า love แล้วเรามี3คน
ยืนตัวพี่
อันนี้เป็นตัวโอโอเค
ได้อะไรอ่ะอ๋อได้
บอกว่าได้คะแนนพิเศษ
เย้ อ๋อ3 คะแนนขอบคุณค่ะ อ่ะเก็บครับ
เก่งมาก
เย้ เย้เก่งมาก
คำใบ้คือ
คำใบ้คืออันไหนนะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ทางข้ามที่สร้างขึ้นเพื่อฉลองพระชนพรรษา60 พรรษา
สะพานพระราม 9
ใช่ไหม
พระราม 9
นี่น่าจะ
ไม่เจอแล้ว
ไหนอะ ทำไมตาดีจัง ทำไมตาดีจังวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนไม่รู้แต่มีควายหลายตัวใครเป็นคนดูแมพโอเค
จำลอง ฮะ
มาเดี๋ยวเขาดูแมพเอง
โอเค
โอ้ย แถวนี้มีหนึ่งไปเลยเริ่ม นี่ไง
ใช่ใช่ใช่
เอ๊อันที่สามแล้ว
พระอภัยมณี
พระอภัยมณีเอ้ยเดี๋ยวนะเป่าปีหรือเป่าขลุ่ย
เราไป3เราไป40กับ38ก่อนไหมหรือไปเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดก่อนก็ได้พี่ปัน
ได้
ไป let's go
ไอ้ สวัสดีครับ
อุ้ยได้ไปหรือยังอ่ะ
เจอแล้ว
โอเคงั้นตัดพระอภัยออกน้องได้แล้ว
ได้เยอะยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้กี่อันแล้ว
หลอกน้อง
น้องกำลังจะพูดเลย
เราเหมือนป้าข้างบ้านอะ
ได้กี่อันแล้ว
น้องกำลังจะตอบเลยนะเมื่อกี้น้องกำลังแบบ
พี่ไปเลยเดี๋ยวหนูนั่งหาข้ออื่นดีกว่าอุ้ยน้องไปแล้ว
เราควรจะวิ่งไปตามน้องไหมวิ่งไปชิง ใช่เราว่าพี่เราวิ่งไปแย่งเถอะ มันคือการแข่งขัน เราจะไม่มีใจดี
จะได้เร็วๆยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่คุ้นๆนะเหมือนคำขวัญประจำจังหวัด โอ้ยพหลโยธินดินแดนราชวิถีพญาไทใช่ป้าหนูไม่แน่ใจอะ สถานีเหรอ พระเจ้าตาก ไหนอะ นู่นเดี๋ยวเราไปพระเจ้าตากต่อ น้องกินละ
ทุกคนเรามาถึงถ้ำกันแล้ว จะไปทำสารคดี โอ้สวัสดีซาร่า
หรือว่าอะไร
เอ้ยเฮ้ย นี่ เอ๊
ไป
โบนัส
ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ แล้วมาพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ
หอไอเฟลหอไอ ไปหอไอเฟลหอไอเฟล
แป๊บนึง เราอยู่ไหน
หอไอเฟลอยู่ตรงนู้นหอไอเฟลอยู่ตรงนู้นอยู่ข้างหน้าเลยนู้นตรงนู้น
อ๋อนู่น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  ไป ไปไป ไปแล้ว
ขอขอบคุณ เมืองจำลองมินิสยามพัทยา ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำและอำนวยความสะดวกให้กับทีมงาน Pic2Pixx เป็นอย่างดีค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะท่องเที่ยวรอบโลก แบบไม่ต้องเปลืองค่าตั๋วเครื่องบิน เรียนเชิญที่มินิสยามค่ะ เพราะนอกจากจะได้ชมสถาปัตยกรรมที่สำคัญทั่วโลกแล้ว สถานที่สำคัญทั่วประเทศไทย ก็ถูกรวมไว้ที่นี่เช่นกันค่ะ
รอตากล้องด้วย น้องไม่หรอก น้องวิ่งมาราธอนไปแล้ว